ธุรกิจ MLM สามารถที่จะให้อิสรภาพทางการเงินและเวลากับเราได้ แต่เป็นเพราะอะไรล่ะ ที่เราไม่ประสบความสำเร็จสักทีในธุรกิจนี้ สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับเรื่องราวความรู้ดีๆเกี่ยวกับธุรกิจกับผมอาร์ม ปฏิพัฒน์ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงการทำธุรกิจ MLM หรือที่หลายคนรู้จักในนามธุรกิจเครือข่ายนั่นเอง ว่าเหตุผลอะไรทำไมหลายคนมาทำแล้วล้มเลิก หลายคนมาทำแล้ว ไม่ประสบความสำเร็จ ซึ่งเราทุกคนก็คงรู้กันใช่ไหมครับว่าธุรกิจ MLM สามารถที่จะให้อิสรภาพทางการเงินและเวลากับเราได้ แต่เป็นเพราะอะไรล่ะ ที่เราไม่ประสบความสำเร็จสักทีในธุรกิจนี้ วันนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างหลุมพรางของธุรกิจ MLM ว่าเหตุผลอะไรบ้าง เราจึงไม่สำเร็จ หลุมพรางในการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองอยู่ในหลุมพรางนี้อยู่ นั่นก็คือหยุดทำงานพื้นฐาน ซึ่งงานพื้นฐานนะครับในธุรกิจเครือข่ายนั่นก็คือ 1. การลิสต์รายชื่อ การลิสต์รายชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับในการทำธุรกิจเครือข่าย เพราะถ้าเราไม่มีรายชื่อ ถ้าเราไม่มีการลิสต์รายชื่อออกมา เราก็ไม่มีว่าที่องค์กรใช่ไหมครับ และข้อที่ 2 ก็คือ การที่เราใช้สินค้า การที่เราทำธุรกิจ MLM หรือธุรกิจเครือข่ายนะครับ เราต้องใช้สินค้า เราต้องทดลองสินค้าก่อนว่าสินค้านั้น ดียังไง เพื่อที่จะต่อยอดไปข้อที่ 3 ครับ นั่นก็คือการแนะนำสินค้าและแผนการตลาดแน่นอนครับ ถ้าเราไม่ทดลองใช้สินค้า ถ้าเรา สต็อกสินค้าเพื่อขายอย่างเดียว นั่นไม่ใช่การตลาดแบบเครือข่ายครับ การตลาดแบบเครือข่ายเมื่อเราใช้สินค้าดี เราจึงมีการแนะนำบอกต่อ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้สินค้าเลย เราก็ไม่สามารถที่จะแนะนำคนอื่นได้ ยกตัวอย่างเช่น ในธุรกิจนั้นมีสบู่อยู่ แต่เราเอาแต่ขายอย่างเดียว ไม่ทดลองใช้สินค้าเลย เมื่อลูกค้าถามถึงคุณประโยชน์หรือถามถึงกลิ่นของสบู่ เราไม่สามารถที่จะตอบได้ว่ามันดียังไง และเมื่อเรา ลิสต์รายชื่อแล้วเพื่อที่จะแนะนำโอกาสทางธุรกิจหรือแนะนำสินค้า เราก็ทดลองใช้สินค้า ข้อ 3 เมื่อทดลองใช้สินค้าแล้วก็แนะนำบอกต่อใช้ดีจึงแนะนำบอกต่อและบอกถึงแผนการตลาดว่าเมื่อเขาใช้สินค้า เขาขายสินค้า เขาจะได้รับผลประโยชน์อะไรบ้าง และข้อที่ 4 นะครับก็สำคัญไม่แพ้จากข้อ 1 ถึงข้อ 3 เลย นั่นก็คือเคลื่อนคนเข้าระบบ การเคลื่อนคนเข้าระบบทำยังไงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอีกข้อหนึ่งนะครับในการทำธุรกิจเครือข่าย เพราะเราต้องอยู่ในบรรยากาศเราต้องเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ เราต้องพาคนไปเรียนรู้กับคนที่เขามีประสบการณ์เขาประสบความสำเร็จ mindset ดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ มีเพื่อนๆคนใดที่ตกอยู่ในหลุมพรางข้อนี้บ้างครับที่หยุดทำงานพื้นฐานและเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือแตกต่างกับผมประการใดคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเราจะได้มาคุยกันและถ้าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับดีมีประโยชน์หรือว่า เพื่อนของเราทำอยู่และกำลังตกอยู่ในหลุมพรางหลุมนี้แชร์ให้พวกเขาดูด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆของเราด้วยแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับกับผมอาร์ม พรพิพัฒน์แล้วเจอกันครับ